สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์สู่งานอาชีพหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ควรจะมีลำดับขั้นตอนนะคะ ช่วยทำให้เกิดความเข้าใจและสามารถตรวจสอบได้ง่ายนะคะ หรือแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาก็สามารถทำได้หลายวิธี เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการเขียนบอกเล่า การวาดภาพ แล้วก็ เหลืออีกอย่างหนึ่งคือใช้สัญลักษณ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะว่าในห้องเรียนของเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ โอ้ห้องเรียนสกปรกจังเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการแก้ปัญหากันค่ะ ถ้าห้องเรียนสกปรกนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำ คือการเก็บขยะชิ้นใหญ่ๆนะคะ ทิ้งลงถังขยะก่อน แล้วเราค่อย อะไรเอ่ย แล้วเราค่อยกวาดนะคะ กวาดพื้นทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อย แล้วเราถึงจะถูพื้น แต่หากเราเลือกที่จะถูพื้นก่อน แล้วค่อยมากวาดใช่ไหมคะ เราจะต้องทำงานทั้งหมดสองรอบ คือถูพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วมาต้องมากวาดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ต้องมาถูอีกหนึ่งครั้งเพื่อทำความสะอาดทั้งหมดให้สะอาด การทำความสะอาดห้องนะคะ ควรจะ เก็บขยะให้เรียบร้อยก่อน กวาดพื้นให้เรียบร้อย แล้วค่อยถูพื้นนะคะ ถึงจะถึงจะไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน ต่อมานะคะ เราจะมาดูตารางสอนนะคะนักเรียนที่จะนักเรียนจะต้อง จัดตารางสอนก่อนไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหมคะ หรือว่าก่อนนอน ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวิจะมีวิชาพิเศษ คือวิชาที่เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมไปใช่ไหมคะ จะมีวิชาว่ายน้ำที่จะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไป วิชาลูกเสือก็จะต้องแต่งชุดเสือ วิชาพละก็ต้องใส่ชุดพละ วิชาศิลปะก็ต้องเตรียมสีใช่ไหมคะกัน เตรียมไป แล้วก็วิชาดนตรีก็จะต้องเตรียมเครื่องดนตรีไปเรียนนะคะ เรามาดูวันจันทร์ก่อนค่ะว่า ในวันจันทร์มีวิชาพิเศษอะไรบ้าง ก็คือมีการเรียนว่ายน้ำแสดงว่าในตารางสอนวันจันทร์วันจันทร์นะคะ เราจะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าเพื่อไปเรียนวิชาว่ายน้ำในชั่วโมงที่ห้า ต่อไปวันอังคาร วันอังคารไม่มีวิชาพิเศษ ก็ ก็จัดตารางสอนตามปกติเลย ต่อไปวันพุธ วันพุธจะมีลูกเสือยุวะ กับ ศิลปะ แสดงว่าวันพุธเราจะต้องแต่งตัวใส่ชุดลูกเสือหรือชุดยุวกาชาดใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ ศิลปะนะคะ กล่องดินสอสีนะคะ ไปเรียนวิชาศิลปะด้วย วันนี้จะต้องเตรียมเพิ่มสอง สองอย่างเลย ต่อไปวันพฤหัส วันพฤหัสนะคะ ก็จะมีเรียนวิชาดนดนตรีนะคะ ลูกดนตรีจะต้องเตรียมเครื่องดนตรีไปตามที่คุณครูแจ้งใช่ไหมคะ ต่อไปวันศุกร์ วันศุกร์จะมีเรียนพละ วันศุกร์จะต้องใส่ชุดพละไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการเรียงลำดับเบื้องต้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนหรือว่าอาจจะหลงลืมอะไร ต่อไปนะคะนักเรียน มาดูซิว่าคุณครูบุ๋มเรียงลำดับการซื้อปลาถูกหรือเปล่า แรกนะคะ ซื้อปลามา แล้วก็เทปลาใส่ลงไปขั้นตอนที่สอง แล้วก็ให้อาหารปลา นักเรียนคิดว่าคุณครูบุ๋มเรียงลำดับขั้นตอนถูกไหมคะ การเรียงลำดับขั้นตอนของครูบุ๋มถูกต้องนะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกคือเราซื้อปลาเข้าซื้อปลามาใช่ไหมคะไปดู ขั้นตอนที่สองคือการเทปลาลงไปในโถหรือว่าในอ่างที่เราเตรียมไว้ ขั้นตอนที่สามคือการที่เราให้อาหาร อันนี้คือการเรียงลำดับที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ตัว เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะอาว่าคุณครูบุ๋มยกตัวอย่างถูกหรือเปล่า อันนี้เป็นการปลูกต้นไม้นะคะ ดูก่อนนะสี่ขั้นตอน ตอนแรกคุณครูบุ๋มปลูกต้นไม้ ขั้นตอนที่สองรดน้ำต้นไม้ ขั้นตอนที่สามพรวนดิน ขั้นตอนที่สี่เก็บผลไม้ และได้สังเกตดูนะคะว่าในรูปภาพเนี่ยมีอะไรที่แปลกไปหรือเปล่า เนี่ยมาดูนะ คุณครูบุ๋มสลับขั้นตอนที่สองกับขั้นตอนที่สามใช่ไหมคะ สังเกตจากอะไร สังเกตจาก พุ่มของต้นไม้ที่มีความเจริญเติบโตใช่ไหมคะ เราจะต้องสลับภาพที่สองและ ภาพที่สามนะคะ สลับ จากกันแบบนี้ อันนี้ก็คือการเรียงที่ถูกต้องคือหนึ่งคือปลูกเสร็จแล้วสองเราพรวนดินนะคะให้อาหารสามรดน้ำต้นไม้ค่ะสี่ แล้วก็เก็บผลไม้ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆว่าคุณครูบุ๋มเรียงลำดับถูกต้องหรือเปล่า อันนี้คือขั้นตอนการเล่นสไลเดอร์ค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะว่าสี่ขั้นตอนนี้คุณครูบุ๋มเรียงลำดับถูกต้องหรือเปล่า นักเรียนดูซิ รูปแรกการขึ้นสไลเดอร์นะคะ รูปที่สองถลายลงมา รูปที่สามถึงพื้นแล้ว รูปที่สี่กำลังถลายลงมา เอ๊ะ มันสลับกันอยู่กี่ขั้นตอนคะ ลองไปดูกันเลยว่าสลับกันอยู่กี่ขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการขึ้นสไลเดอร์ถูกต้องแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สองจะต้องค่อยๆถลายลงมา คือขั้นตอนที่สี่สลับกับขั้นตอนที่สองใช่ไหมคะย้ายขั้นตอนที่สี่มา วางด้วยกันก่อนนี้ ต่อไปขั้นตอนที่สามถึงพื้นแล้วแสดงว่าผิดใช่ไหมคะ เราต้องสลับขั้นตอนที่สามกับขั้นตอนที่สี่ สลับกันดูสิ ลอง ลองตรวจสอบดูอีกหนึ่งรอบนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า อ่าถูกต้องแล้วนะคะนักเรียน เห็นไหมคะว่า วันนี้ที่เราได้เรียนรู้ก็คือการจัดลำดับขั้นตอนนะคะ ในการทำงานที่ดีช่วยให้เราไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนทำให้เราประหยัดเวลาและประหยัดแรงไปได้อีก วันนี้ใบงานนะคะของครูบุ๋มก็จะเป็นใบงานที่ห้าใบงานที่ห้า คือกิจกรรมฉลองวันเกิดนะคะ ให้เด็กๆนักเรียนเขียนเลขหนึ่งถึงเลขหกนะคะลงไปในวงกลมแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราลองมาดู ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า ว่าเป็นขั้นตอนใดอ่ะมีขั้นตอนเปิดกล่องเค้กเป่าเทียน ปักเทียนนำเทียนออก จุดเทียนแล้วก็ ตักเค้กกินนะคะ ขั้นตอนแรกคือการเปิดกล่องเค้กอ่าคิดเหมือนครูบุ๋มหรือเปล่านะ ขั้นตอนที่สองเมื่อเราเปิดกล่องเค้กมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปปักเทียนค่ะ เมื่อปักเทียนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปจุดเทียน เมื่อจุดเทียนเสร็จร้องเพลง Happy Birthday เสร็จแล้วเราก็ จะเป่าเทียนอ่าเป่าเทียนเสร็จแล้วนะคะนำเทียนออกมา เพื่อที่เราจะตักเค้กรับประทานคิดเหมือนคุณครูบุ๋มหรือเปล่านะหกขั้นตอนนี้ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะ ส่งงานไปที่โน้ต วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ อย่าลืมส่งรูปภาพ ตอนเรียนออนไลน์ หรือตอนทำใบงานมาอวดครูบุ๋มด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ